โอเคนะครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหาที่ 8 กันนะครับ เกี่ยวกับอย่างที่ผมน่าจะวาดไปให้ดูหลายครั้งแล้วด้วยเนาะที่ผ่านมาเนี่ยจะสังเกตว่าเวลาผมจะเข้าเทรดแล้วก็ตามเนี่ยผมจะมีการ อ้างอิงพฤติกรรมนะครับ ลักษณะหนึ่งหรือว่ามีการตีกล่องกล่องหนึ่งขึ้นมาว่าบริเวณนี้น่าที่จะเข้า sell เข้า buy นะครับโดยมองหาจุดเหล่านั้นนะครับเป็นจุดในการเข้าเทรด ซึ่ง ทฤษฎีตรงนี้ครับผมเรียกว่าเป็น order block นะครับ x กับ demand supply ก็คือมีการใช้กฎของ demand supply เข้ามาเล็กน้อยนะครับว่าพฤติกรรมตรงนี้เนี่ยมันเป็น demand supply ยังไงนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่จ๋าๆเลยอาจจะไม่เคยเรียน demand supply มาก่อน ผมจะอธิบายแบบ basic ง่ายๆให้ฟังนะครับเกี่ยวกับ demand supply คือ การที่กราฟจะมีแรง demand supply ได้นะครับผมจะเขียนเป็น D กับ S แล้วกันเนาะ demand ครับคือลักษณะของการที่มี แรง buy ครับหรือแรงขาขึ้นเนี่ยครับ มีมากกว่าแรง sell นะครับก็คือแรงขาลง ส่วน supply ครับคืออาการที่มีแรง sell เนี่ยครับ มากกว่านะครับแรง buy โอ้ยผมจะใช้ลูกศรลงสิ อ่ะนะครับมีมากกว่าแรง buy ที่เป็นฝั่งขึ้น ดูพฤติกรรมของกราฟครับ กราฟนะครับจะไม่ได้ขึ้นหรือลงอย่างเดียวในพฤติกรรมของกราฟนะครับกราฟจะมีการขึ้นแล้วก็พักตัวครับช่วงพักตัวเราเรียกว่า range นะครับหรือเป็นการกรอบหรือว่าเป็นการ balance กันระหว่างคน sell คน buy เวลากราฟวิ่งขึ้นเนี่ยครับเราเรียกว่าเป็นสภาวะที่แรง buy เนี่ยมากกว่าแรง sell หรือเราเรียกว่า rally นะครับเวลากราฟวิ่งเนี่ยครับเรียกว่า rally และช่วงที่พักตัวครับเราเรียกว่า base หรือ balance นะครับ ทีนี้พอมัน balance ครับมันเปรียบเสมือนการต่อสู้กันว่าคน buy คน sell ตอนนี้มีเท่ากัน buy เท่ากับ sell มันต้องวัดกันครับว่าใครจะชนะ กราฟจะขึ้นต่อ หรือกราฟจะลงต่อ มันจะเป็นการสู้กันอยู่ครับ ซึ่ง จุดที่มันจะสู้กันครับ จุดนี้ครับจะเป็นการวัดชัยชนะกันโดยการที่กราฟถ้าจะขึ้นต่อครับ มันก็จะเป็นแท่งเขียวพุ่งขึ้นไปถูกไหมแต่ถ้ากราฟจะลงต่อครับ มันก็จะมีแท่งแดงร่วงลงมานะครับ ทีนี้ไอพฤติกรรมการชนะเหล่านี้ครับว่าชนะหรือแพ้นะครับ เราไม่ได้ใส่ใจหรอกครับว่าก่อนหน้านี้ครับมันจะขึ้นมาหรือมันจะลงมาครับ เราสนใจแค่ตอนที่มันสู้กันครับว่าใครชนะ ซึ่งพฤติกรรมที่เราจะสังเกตได้ครับว่าใครชนะหรือใครจะแพ้นะครับ ผมจะใช้ลักษณะของการที่ เราจะดูลักษณะของ order block ครับ order block คืออะไรนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จัก order block คือพฤติกรรมการบล็อกราคาหรือหยุดราคาเอาไว้ไม่ให้ไปต่อ เช่นลักษณะเวลากราฟมันขึ้นครับ การที่กราฟจะขึ้นได้ต้องเป็นแท่งสีเขียวใช่ไหมครับ เขียวพุ่งขึ้นไป เขียวพุ่งขึ้นไป ถ้าแท่งสีเขียวจะโดนบล็อกจะต้องเกิดอะไรขึ้นครับ หลังจากแท่งสีเขียวโดนบล็อกครับ มันจะขึ้นต่อไม่ไหว และจะโดนแท่งสีแดงครับตบกลับมา จนสามารถทะลุแท่งสีเขียวที่ขึ้นไปให้ได้ นี่คือแท่งเขียวตัว G นี่คือแท่งแดงครับแท่ง red สามารถทะลุแท่งเขียวไปได้ นี่คือพฤติกรรมการชนะครับ จะสังเกตว่าราคาขึ้นมา และแท่งเขียวนี่คือการขึ้นครั้งสุดท้ายครับ แล้วก็โดนตบกลับมาปึ๊บ พฤติกรรมตรงนี้ครับเราเรียกว่าเป็นการ buy เพื่อที่จะ sell ลงมาครับก็คือเป็นพฤติกรรมที่คน buy เนี่ยแพ้กับคน sell ครับหรือเราจะเรียกศัพท์ทางการตรงนี้ว่าเป็น order block sell นะครับ OB นะครับ sell เพราะอะไรครับเพราะ order ตรงนี้บล็อกนะครับไม่ให้กราฟขึ้นต่อเพื่อที่เขาจะ sell ลงมาครับกราฟเนี่ยบล็อกเพื่อที่จะ sell เพราะตอนแรกกราฟขึ้นอยู่ดีๆครับแล้วจู่ๆก็โดนบล็อกไม่ให้ขึ้นต่อครับแล้วตบกลับมา เป็นแท่งแดง นี่คือพฤติกรรมของ order block sell ครับซึ่งแท่งที่เราจะตีครับเราจะตีแท่งการขึ้นนะครับก่อนที่มันจะลงไปดูในกราฟจริงครับว่าหน้าตาเป็นยังไง ถ้าเราดูในกราฟจริงๆนะครับ ดูในกราฟเปล่าน่าจะเห็นภาพกว่าเนาะ โอเค ให้เพื่อนๆสังเกตเวลากราฟมันขึ้นครับขึ้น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 จนกระทั่งครับมันไม่ยอมขึ้นต่อครับแล้วมันโดนแท่งแดงตบกลับมาจนทะลุตัวแท่งที่มันขึ้นไปก็คือทะลุตรงนี้เห็นไหมครับ นี่คือกราฟขึ้นไปแล้วขึ้นไม่ไหวครับ แล้วก็ลงถูกไหมเพราะงั้นแท่งที่มันเป็นการขึ้นขั้นสุดท้ายครับหรือแท่งที่มันพยายามขึ้นไปเนี่ยครับ คือแท่งนี้แท่งที่มัน buy ขึ้นไปที่เขาจะ sell เนี่ยครับแท่งนี้ครับเราเรียกว่า order block นะครับคือแท่งที่มันโดนบล็อกนั่นเอง เพราะงั้นแท่งนี้ครับผมจะตีเป็นกล่องเอาไว้ แล้วเมื่อราคาครับวกกลับเข้ามาในกล่องนี้ผมจะใช้กล่องนี้ในการเข้า sell ลงมาเห็นไหม กล่องนี้จะกลายเป็นโซนที่ผมจะใช้ในการเข้า sell นะครับเพราะแท่งนี้ออเดอร์ขึ้นไปครับแล้วก็โดนบล็อกไม่ให้ขึ้นต่อแล้วก็ตบลงมาครับออเดอร์นี้ผมจะใช้ในการขึ้นไปและ sell ลงมานั่นเองพอจะเห็นภาพกันเนาะนี่ก็เป็นตัวอย่างครับ บางครั้งครับการขึ้นไปก่อนลงนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นแท่งนี้ก็ได้ไม่จำเป็นจะเป็นแท่งเดียวก็ได้ครับบางครั้งเราจะอาจจะเห็นในลักษณะของการ ที่แบบกราฟมันเป็นกลุ่มก้อนแบบนี้ก็ได้ ผมวาดให้รูปให้ดูก่อนบางคนอาจจะยังไม่ get ในบางครั้งครับราคาครับมีการร่วงลงมาเป็นแท่งแดง แล้วมีการพยายามขึ้น2แท่ง มีแท่งแดงนะ แต่ก็แล้วก็โดนขึ้นไปไหวครับแล้วก็โดนบล็อกครับลงไปต่อเป็นแท่งแดง ตามหลักแล้วถ้าเราจะตีให้โซนมีคุณภาพสุดเราจะต้องตีแท่งนี้ถูกไหมครับก็คือเพราะแท่งนี้เป็นการขึ้นครั้งสุดท้ายแล้วก็โดนบล็อกไม่ให้ขึ้นต่อก็เลยโดนลงนะครับก็กลายเป็น OB sell แต่ในบางครั้งครับเราจะสามารถมองการขึ้นเนี่ยครับเป็นกรุ๊ปหรือว่าเป็นบริเวณก็ได้ครับถ้าเรามองดูดีนี่คือแท่งแดงนี่คือการลงครับ แล้วเหมือนพยายามจะขึ้นครับจึ๊ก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 แล้วมันลงต่อเพราะงั้นจริงๆแล้วทั้งกรุ๊ปตรงนี้นะครับก็สามารถมองเป็นลักษณะของแท่งขึ้นแท่งเดียวกันอย่างนี้ก็ได้นะครับแบบมองเป็นภาพรวมเนาะซึ่งจะเห็นได้เลยว่าจริงๆแล้วตรงนี้ลงมาและแท่งเขียว2แท่งนี้ขึ้นไปครับแล้วก็โดนบล็อกลงมาต่อเราจะมองพฤติกรรมการขึ้นอย่างนี้ครับ เป็นบล็อกของเราก็ได้ซึ่งก็เป็นจุดที่ผมใช้ในการเข้าออเดอร์ลงมาเหมือนกัน อยากจะบอกว่าการตีโซนนะครับไม่มีผิดถูกนะเราสามารถมองพฤติกรรมในการตีเหล่านี้ตรงไหนก็ได้นะครับบางคนถ้าคุณจะมองแท่งนี้แท่งเดียวก็ไม่ผิดนะแต่อย่างเคสนี้คุณก็จะเห็นว่าเราก็อาจจะตกรถไปนะครับซึ่งเดี๋ยววิธีการเลือกว่าทำยังไงไม่ให้เราตกรถดีเนี่ยผมจะมี trick และเทคนิคให้ด้วยครับว่า เราควรจะเรียกไงไม่ให้เราตกรถดีนะครับมันจะมีเทคนิคด้วยนะครับการตกรถก็คือการที่เราตีโซนเอาไว้หรือวางแผนเอาไว้ว่าเราจะเล่นที่ไหนแล้วกราฟไปไม่ถึงแล้วไปซะก่อนนะครับเหมือนอย่างเคสนี้เรารอ sell ใช่ไหมถ้าเรารอแบบนี้เราก็จะไม่ได้เล่นเราเรียกว่าตกรถนะครับอดขึ้นรถนั่นเองนะครับประมาณนี้นี่คือ OB sell เดี๋ยวให้ดูสักตัวอย่างครับ การขึ้นแล้วลงนะครับเรียกว่า OB sell ตรงนี้ก็ได้ครับ ขึ้นแล้วก็โดนบล็อก ขึ้นมาแท็กนี้ก็เป็นโซน sell ครับ นี่ก็เป็นการขึ้นแล้วลง เหมือนกัน นะครับเห็นไหมขึ้นมาแท็กก็สามารถใช้การเล่น sell ได้เหมือนกันซึ่งปัจจุบันนี้ Order Block Sell ก็อาจจะมีตรงนี้นะครับที่พอจะมองได้อยู่ แต่ผมบอกเลยว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็พอมองได้จะสวยไม่สวยยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของคุณภาพของ Order Block อีกทีนะตอนนี้เพื่อนๆมองออกก่อนว่าขึ้นเพื่อลงลงเพื่อขึ้นเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เหมือนกันเดี๋ยวไปหาขึ้นเพื่อลงสวยๆให้อีก ตรงนี้น่าจะพอได้อยู่เหมือนกันอ่ะนี่ครับ ขึ้นไปแล้วขึ้นไม่ไหวครับเป็นแท่งแดงลงมาแต่ไม่ค่อยสวยนะครับมันเคสเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่ค่อยสวยนะทีนี้ทะลุนะครับเราแพ้นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเรื่องคุณภาพนะครับว่าเลือก order block ยังไงให้แบบมีอัตราชนะสูงหรือว่าแพ้แบบน้อยๆนะครับไม่แพ้บ่อยนะครับมันจะมีเหตุผลอยู่นะครับว่าจุดไหนเนี่ยแข็งแรงจุดไหนไม่แข็งแรงเนาะอ่ะอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆไปดูตัวอื่นบ้างทองคำบ้างดีกว่า ดู EU เยอะละดูทองคำบ้าง ทองคำผมเข้าตรงไหนผมเข้าตรงนี้นะครับนี่ ครับ นี่แท่งเขียวนี้ขึ้นมาแล้วก็แท่งแดงนี้ตบกลับแม่งเลยนะครับก็กลายเป็นโซน sell นะครับราคาที่หลุดลงมาขึ้นกลับมา tag ผมก็เข้า sell ในบริเวณนี้เนาะเข้า sell มาก็ได้ออเดอร์ sell แล้วก็ร่วงลงไปนะครับประมาณนี้มีตรงไหนอีกมีตรงนี้ครับ แท่งเขียวกับแดงนะครับเนี่ยสลับสีกันจะดีมากนะครับเนี่ยเขียวแล้วก็แดงทันทีเนี่ยจะสวยมากเลยให้ดีครับแท่งเทสีแดงเนี่ยต้องกลืนแท่งก่อนหน้ามาได้อย่างนี้นะครับจะสวยมากเดี๋ยวเรื่องกฎในการกลืนอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้อีกทีหนึ่งแบบละเอียดเนาะ เนี่ย โอเคเดี๋ยวนี้ฝั่ง sell ฝั่ง buy เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาฝั่ง sell ก่อน ให้เพื่อนๆดูคล่องๆก่อนอ่ะแบบนี้ก็พอไหวครับ พอไหวอยู่นะครับเพราะว่าแท่งแดงต่อไปในกลืนเลยซึ่งถามว่ามานี้แพ้ไหมก็แพ้ไปนะครับนี่ต้องยอมรับนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ชนะแบบ 100% ในตลาดขนาดนั้นเนาะ เราไม่ได้ชนะ 100% ในตลาดขนาดนั้นอ่ะ ประมาณนี้นะครับโอเค ทีนี้นะครับเรามาดูฝั่งอีกฝั่งบ้างนี่คือฝั่ง sell นะเราดูฝั่ง sell มาเยอะแล้วเรามาดูฝั่ง buy บ้างดีกว่า ฝั่ง buy ครับก็จะเป็นลักษณะฝั่งตรงข้ามนะครับก็คือจะเป็นลักษณะการที่ แรง sell เนี่ยครับมันน้อยกว่าแรง buy คือกราฟจะต้องมีการลงมาหรือขึ้นมาจากไหนไม่รู้แหละแล้วก็มีการต่อสู้กันนะครับเป็น range ตรงกลางและตัดสินใจที่จะ ขึ้นต่อนะครับพฤติกรรมอาจจะเป็นให้ดีนะครับ ที่ดีเลยก็คือแท่งก่อนหน้าควรจะเป็นสีแดงครับคือมีการลงมาก่อนราคาจะมีการร่วงมาก่อนจะดีมาก เนี่ยจะเป็นโซนที่ดีเลย ร่วงมาก่อน แล้วราคาโดนบล็อกครับห้ามลงต่อแล้ว และราคาก็ตีกลับขึ้น โดยตีกลับขึ้นครั้งนี้ตีได้ทะลุแท่งที่ลงไปเมื่อกี้นะครับจนเกิดการโดนทำลายไปอย่างนี้ครับไอ้แท่งที่โดนทำลายแท่งนี้ครับเราเรียกว่าเป็นการแท่งที่ sell for buy ครับก็คือ sell ก่อนที่จะ buy ขึ้นไปแท่งนี้คือแท่ง buy แท่งนี้คือแท่ง sell เราก็จะตีแท่ง sell ไว้นะครับ แท่งสีคู่ตรงข้ามนะครับ แรง buy เยอะกว่าก็คือแท่งเขียวก็ตีแท่งแดงนะครับถ้าแรง sell มากกว่า นะครับก็เป็นโซนขาลงใช่ไหมก็ตีแท่ง buy แล้วมันจะตรงกันข้ามกันอย่างนี้เนาะ อ่ะมาดูขาขึ้นมาดีกว่าครับแท่งที่เป็นโซน buy นะเราไปดูโซน buy บ้าง แท่งโซน buy ของทองคำที่เห็นชัดๆหาให้สักครู่หนึ่ง ช่วงนี้ทองคำมันลงอ่ะหาโซนขาขึ้นแยกกัน อ่ะอันนี้น่าจะพอไหวไหม เสียดายไม่สวยเป็น time frame ดีกว่า M30 ไม่สวยเลย H4 แล้วกัน4ชั่วโมง นี่สวยมาก ราคาลงครับแล้วก็โดนบล็อกไม่ให้ลงต่อเห็นไหมราคาร่วงมาและจากนั้นก็โดนบล็อกครับห้ามลงต่อครับแล้วก็ตีกลับเขียวเลยและสามารถตีกลับแท่งเขียวเนี่ยตีกลับชนะแท่งที่ลงเมื่อกี้ด้วยเห็นไหมครับทะลุไปเลยคำว่าทะลุของผมคือต้องทะลุเป็นเนื้อเทียนนะเนี่ยเนื้อเทียนต้องทะลุมาอย่างนี้เลยจะดีมากนะครับพอเป็นอย่างนี้ครับเราก็จะตีแท่งที่เป็นสีแดงเนาะเพราะแรง buy มันเยอะกว่าถ้าแรง buy เยอะกว่าตีแท่งแรง sell ครับเพราะนี่คือการ sell ก่อน sell เพื่อ buy โซนนี้เขาจะเป็นโซนที่เราใช้ในการเข้าออเดอร์ buy นี่คือ demand หรือโซนที่เป็นแนวรับหรือโซนที่เราจะใช้ในการเข้าเล่น buy นั่นเอง ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น demand เหมือนกัน นี่แท่งแดงนี่ลงมาแล้วโดนบล็อกห้ามลงต่อครับแท่งเขียวตีออกมากลืนแท่งก่อนหน้า ก็เป็นโซน buy ของเราไปได้เห็นไหม สวยๆนะครับแบบนี้ เอามีตรงไหนอีก ได้ไหมอันนี้พอได้อยู่เหมือนกัน แดงแดงลงมาครับแล้วก็โดนแท่งเขียวบล็อกไว้แล้วก็ตีกลับขึ้นไปครับ เคสนี้ครับมีไส้หลุดมานิดหน่อยแต่ก็เด้งขึ้นได้ ประมาณนี้นะครับ มีตรงไหนอีกสวยๆฝึกดูกันฝึกดูกัน นี่ตรงนี้ แท่งแดงลงมาครับโดนแท่งเขียวบล็อกเอาไว้ห้ามลงต่อนะ เห็นไหมราคาลงมาก็สามารถเด้งขึ้นได้นะครับประมาณนี้ซึ่งวิธีการเลือกของผมนะครับเดี๋ยวจะมีเงื่อนไขให้ว่าเราควรจะเลือกแท่งในการเล่นยังไงมันจะมีเงื่อนไขยังไงดีที่ถึงเราจะได้โซนที่แบบมีคุณภาพที่สุดที่สามารถนำไปใช้เทรดได้แบบมั่นใจว่ามันจะไม่แหกแต่ผมบอกเลยนะครับว่า ไม่มีเทคนิคไหน 100% ที่ถึงขนาดที่จะการันตีได้ว่าตรงนี้น่าจะไม่หลุดนะตรงนี้มันจะไม่แพ้นะมันผมไม่มีเทคนิคเทพขนาดนั้นนะครับแต่มีเทคนิคที่ เก็บสถิติมาแล้วเกิน 70% มันไม่แพ้ ลองคิดดูว่าเพื่อนๆเทรด10 ครั้งแพ้แค่3ชนะ7เพื่อนๆโอเคไหมล่ะถ้าโอเคก็ผมจะมีเรื่องนั้นสอนให้นะครับประมาณนี้อันนี้ให้รู้จักทฤษฎีของมันก่อนครับว่า Order Block หน้าตาเป็นยังไง แท่งเขียวที่มันชนะแดงเป็นยังไง แท่งแดงที่มันชนะเขียวเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันต่ออีกทีนะครับใน part ต่อไปซึ่งเราจะเริ่มคุยกันเกี่ยวกับสภาวะของกราฟที่มันขาดสภาพคล่องหรือว่าเกิดช่องว่างของตลาดเกิด gap ขึ้นมาเนี่ยเราจะมา combo ของ Order Block ได้ยังไง เราจะใช้ร่วมกันกับ Order Block ยังไงดี เราจะตีโซนยังไงให้มันคุณภาพที่สุด เดี๋ยวไปเจอกันใน part ต่อไปครับผม